ไปเอา <laughs> ขาขี้กระตอดขาขี้หูด หรือว่ากากเกลื้อน สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
บรรยากาศดีคัก
โล่งโปร่งสบายหูสบายตามากๆเลยค่ะ
ถึงสิเป็นหน้าแล้ง
แต่ก็มีดอกไม้ประดับเต็มสองข้างทางไปหมดเลยค่ะ
ดอกอีหยังเนาะบัดที่เนี่ย มาเบิ้งมาเบิ้งดอกอีหยังอีหล่ะ
รักนะคะ รักม่วงค่ะ
<laughs> ดอกรักสีม่วงนะครับ
นี่ก็รักเหมือนกันค่ะ ดอกรักสีขาวค่ะ
โอ้งามงาม
ดอกรักค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สดๆจากต้นค่ะ ความสวยของดอกรักนะคะ นิยมเอาไปทำเป็นพวงมาลัยค่ะ วิธีการเก็บรักษาที่เก็บไว้ได้นานๆเลยนะคะ ไว้แช่เย็นค่ะ ในอุณหภูมิที่ต่ำค่ะ สามารถอยู่ได้ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ สรรพคุณยังไง ตามกับคนนั้นต่อได้เลยค่ะ
ดอกรักถึงสิมีประโยชน์ แต่มันก็มีโทษที่แน่ๆ ห้ามให้เข้าตาโดยเด็ดขาดนะครับ อันตรายอย่างมันนะครับ เดี๋ยวสิหักให้เบิ่งยางมันสิปอดออกมาเลยนะครับพูล่ะ <laughs> ยางเยอะนะครับเนี่ยยางดอกรักนี่ ถึงว่ามันสิมีโทษ แต่ประโยชน์มันก็มีนะครับ โดยที่เขาเอายางยางมันเนี่ยเอาไปฆ่าไอ้หูดนะครับ พวกหูดพวก ไอ้ขี้กระตอดหรือว่าตาปลาได้นะครับ นี่โอ้อย่างหลายนะวะ <laughs> หรือว่าทากากเกลื้อนด้วยได้ได้นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าคนแพ้ก็สิแพ้นะครับ ผิวหนังเพราะว่านี่มันสิทำให้ผิวระคายผิวหนังคือว่านั่นแหละนะครับ ถ้าเขาใส่ประมาณปริมาณหน่อยทากากทาเกลื้อนก็หายได้นะครับ รวมถึงตาปลาและก็หูดการเอายางดอกรักนะครับเขาก็สิหักลำต้นมันเลยนะครับ หรือเอาอย่างมาล้องเอาก็ได้นะครับยังเสีย นี่มันก็สิ คอยย่อยปอกปอกลงมันแป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะพูน <laughs> ซ้ำนี่ก็พอแล้วอย่างยอดเดียวก็ได้แล้วนะครับ ซ้ำนี่ <laughs> ถ้าเขาสิทาเกลื้อนเขาก็ขูดขูดหนังมองที่เป็นเกลื้อน ให้หนังกำผ้าออกแล้วก็เอาแนวปั้นหูนะพี่น้องมาซับยางดอกรักแล้วก็ไปทาทาเท่านั้นนะครับบ่โดนเกลื้อนหาย ถ้าเป็นขี้หูดหรือว่าตาปลาก็เอามีดตัดเล็บไปขูดไปไปหนีบไอ้ที่มันเป็นตุ้มขึ้นมาหรือว่าตาปลากันหนีบมองที่มันด้านด้านให้มัน เป็นลึกเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไอ้ยางดอกรักนี่จุ่มยัดเข้าไปเลยนะครับ มันก็สิไปข่าหัวขี้กระตอดแล้วก็ ไอ้ตาปลานะครับ บ่โดนมันก็สิหายตาปลาก็สิเซาเก็บเซาปวด หรือว่าขี้กระตอดมันก็สิหายมันเพราะว่าอันนี้มันข่าแม่ขี้กระตอดเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเนาะด้วยสมุนไพรยางดอกลักนี่แหละ ขาขี้กระตอดขาขี้หูด หรือว่ากากเกลื้อนนะ
การใช้ชีวิตของบุ๋มบิ๋มและอีสานบ่เจ้านะคะ ถ้าว่างจากงานหรือไม่มีอะไรนะคะ มาสูดบรรยากาศโอโซนที่แบบว่าออกนอกมาจากผู้คนนะคะมองความ
แบบทุ่งทุ่งจังซี่แหละ
โปร่งโล่งสบายมีความสุขมากๆค่ะ
มัน <laughs> อยากใช้ชีวิตแบบนี้บ่ล่ะ ในเมืองรับรองบ่มี <laughs> ต้องอยู่นำบ้านนอกบ้านนานาเฮาแบบนี้นะครับ มันจังสิ <laughs> โอ้
ตรงนู้นก็มีควายเยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะเห็นคอกควาย
พูน่ะ บัฟฟาโล
นู่น
คอกควายได้นั่นน่ะ อยู่ไกลๆพุ่นล่ะ <laughs> เนี่ย ควายอยู่ใกล้ๆก็มี โอ้บ่แม่นบ่ได้
ตะเวนสิใกล้ลับขอบฟ้าแล้วเด้อ <laughs> สวยมากๆค่ะบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ
มันงามนะครับ บรรยากาศมันโล่ง มันโปร่ง มันเย็น กะขออนุญาตจูจีกับอีหล่าก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย ไปเฮา <laughs>